สวัสดีครับ ออกจาก kurasu นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับพระเอกของเราก็คือตัว Dripper Flower นั่นเองนะครับ ใครที่ติดตามการแข่งขัน World Brewer Champion ปี 2021 นะครับ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ Dripper ตัวนี้ดีนะครับคุณไดกินะครับ ได้ใช้ตัวนี้เข้าแข่งขัน แล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาในที่สุดนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าที่ Kurasu Favorite Recipe เราชงกาแฟโดยใช้ Dripper Flower กันยังไง มาติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ตัว Dripper ของ Flower นะครับถูกผลิตโดยบริษัท CAFEC นะครับหากเรามองจากด้านนอกเนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกับ V60 พอสมควรนะครับสิ่งที่แตกต่างกันโดยชัดเจนเนี่ยของ V60 เองเนี่ยตัวเกลียวเขาจะเป็นทรงนูนนะครับจากด้านบนวนลงด้านล่างลักษณะนี้นะครับแต่ในส่วนของตัว Flower เองจะเป็นเกลียวลักษณะทรงเว้าครับก็จะเป็นเส้นตรงจากด้านบนลงด้านล่าง คือมีลักษณะคล้ายๆกับดอกไม้ หรือว่าเป็นชื่อเรียกของเขาว่า Flower Dripper นั่นเอง จากการมองด้านหน้านะครับเราคาดการณ์ได้ว่าการไหลของน้ำอาจจะมีความแตกต่างกันแน่นอน ซึ่งฝั่งทาง Flower Dripper หรือว่าฝั่ง CAFEC เองเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่า Dripper ที่มีลักษณะแบบเนี้ยจะช่วยให้อากาศระหว่างการชงกาแฟเนี่ยไหลเวียนได้ดี ซึ่งก็จะส่งผลให้การไหลของน้ำเนี่ยไหลเวียนได้ดีเช่นกันนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษของตัว CAFEC เองเมื่อใช้คู่กับตัว Flower Dripper เนี่ยมันจะแนบสนิทกับตัว Dripper ไปเลย ซึ่งข้อดีตรงนี้ครับก็จะให้กาแฟอยู่ในระนาบเดียวกัน หรือว่าในระนาบที่สม่ำเสมอ ไม่กองไปด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาดูไปพร้อมๆกัน กาแฟที่เราใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นกาแฟจากเอลซัลวาดอร์นะครับกาแฟพรีเมียมจาก kurasu สัดส่วนที่ใช้ในวันนี้กาแฟเราจะบดไปที่บดหยาบจำนวน 15 กรัมนะครับน้ำอุณหภูมิ 90 องศา แล้วก็จำนวนน้ำอยู่ที่ 230 ml นะครับ Trick and Tip ที่เราได้จากตัว CAFEC เองเนี่ยเขาบอกว่า dripper ตัวนี้ถ้าเราเทน้ำเร็วแล้วก็ smooth ก็จะช่วยให้กาแฟแก้วเนี่ยมีรสชาติที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอกันมากขึ้นนะครับการชงกาแฟของเราในวันนี้นะครับก็จะแบ่งการเทน้ำทั้งหมด 4 ครั้งหรือว่า 4 pour นะครับ2การเทครั้งแรกเนี่ยเราจะเทลงจากตรงกลางวนออกด้านนอกนะครับโดยที่ไม่มี motion คือปล่อยให้น้ำทำงานไปได้เลย แล้วก็การเทครั้งที่ 3 ที่ 4 เราจะเทลงตรงกลางอย่างเดียวนะครับจะใช้เวลาการชงประมาณ 2 นาที 10 วินาที หรือว่า 2 นาที 30 วินาทีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่า กระดาษนะครับแนบสนิทกับตัว dripper เป็นอย่างดีนะครับ หากใครใช้ V60 ก่อนหน้านี้เราจะพบว่า กระดาษกับตัว dripper เนี่ยจะไม่ได้แนบสนิทกันทีเดียว มันจะยังมีช่องว่างอยู่นะครับ ซึ่งถือว่า dripper ตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ดีทีเดียว แล้วก็ใส่กาแฟไป 15 กรัมนะครับ pour แรกเราจะเทไปทั้งหมดจำนวนน้ำ 60 ml นะครับ จากนั้นเราจะรอจนครบวินาทีที่ 45 ครับ พอครบวินาทีที่ 45 เราจะเทครั้งที่ 2 นะครับ เพิ่มไปอีก 100 ml ตอนนี้สเกลของเราจะอยู่ที่ 160 นะครับ จากนั้นเราก็จะรอจนถึง 1 นาที 25 วินาทีครับ พอครบ 1 นาที 25 วินาที เราจะเทน้ำจากตรงกลางอย่างเดียวเลยนะครับ ไปอีก 40 ml จากนั้นเราจะรอไปจนถึง 1 นาที 45 วินาที เราจะเทพัวสุดท้ายที่ 30 ml ก็จะครบ 230 นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ช้อนคนเก็บขอบนิดนึงครับ เพื่อให้มั่นใจว่ากาแฟจะเปียกน้ำในทุกๆส่วน ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับกาแฟแก้วนี้เพราะตอนแรกคิดว่ามันจะคล้ายคลึงกับตัว V60 ก็คือเขาจะโดดเด่นในเรื่องการดึง acidity หรือว่าดึงความ bright ดึงความสว่างได้ดีนะครับ แต่ว่าแก้วนี้ก็คือให้ base ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าให้ flavor ที่มากกว่า ให้ความหวาน แล้วก็ให้ body ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็น dripper ที่ให้รสชาติค่อนข้างครบถ้วนในหนึ่งการชงเลยทีเดียว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ recipe ของ kurasu วันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการชงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองหาหรือว่าคิดค้นสูตรลับสูตรเฉพาะของตัวเองดู แล้วก็ใครที่อยากแบ่งปัน หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแนะนำเราก็สามารถ drop ข้อความไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมกับวิดีโอของ V60 นะครับ เราทำวิดีโอแยกไว้ให้แล้ว สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอด แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ดื่มกาแฟให้มีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีครับ